คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกันในด้านมะเร็งเสี่ยงติดเชื้อง่ายใช่ไหมครับ มะเร็งเสี่ยงติดเชื้อง่ายเนี่ยก็ เกิดได้ทั้งจากการสะสมสารพิษอนุมูลอิสระ การอักเสบ ความเสื่อมของเซลล์ และภูมิต้านทานอ่อนแอ ไม่อาจจัดการเชื้อโรคเซลล์มะเร็ง ทีนี้เทคนิคการดูแลก็คือ เสริมภูมิดี ลดอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันและความแข็งแรง ซ่อมแซมเซลล์เสื่อม ภาคปฏิบัติในการ ดูแลความกังวลเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ในด้านมะเร็งเสี่ยงติดเชื้อได้ นี่ก็คือว่า ควรเร่งขจัดสารพิษอนุมูลอิสระด้วย แอนตี้ออกซิแดนต์จากเบอร์รี่ที่ช่วยเสริมภูมิดีให้ร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกันและความแข็งแรงของร่างกายด้วย วิตามินและเห็ดชิตาเกะสกัด เสริมร็อกเบอร์กี้สกัดที่มีงานวิจัยซ่อมแซม เซลล์เสื่อม